Välkomna till Magic Academy i Sverige!
ยินดีต้อนรับพี่แอนนี่ คนไทยในยุโรป ประเทศสวีเดน หลักสูตรนวดหน้าสระผมนวดหัวเวียดนามกำลังจะมีเปิดสอนเร็วๆนี้นะคะ คนไทยในสวีเดน แปดหมื่น กว่าคน เตรียมเฮค่ะ
นิ้วมือโค้งตามแบบนี้เลย
ถ้ากระดูกเขามีคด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 เราก็รีดเลยค่ะ
เราหมุนตัวเป็นวงกลมแล้วเราก็ง่วงด้วยใช่ไหม
วาดตัวเป็นวงกลมด้วยเหมือนกันค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆ หลายๆจุดใช่ได้เอาที่แนว ขยุ่มหัวใจ ใช่
ทางหู
มือนี้กดลง
เสร็จแล้ว
สปาผมเวียดนาม
Magic Academy
The Magic Academy โรงเรียนสอนนวดสปา นวดหน้า นวดไทย นวดตัวครบวงจร รังสิตปทุมธานี